ครับก็ขอสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาชมกันต่อนะครับ กับการทำพญานาคนะครับ ซึ่งก็ทำไว้เมื่อวานครับ ยังไม่เสร็จวันนี้ก็จะมาดำเนินงานต่อนะครับ นี่ครับเมื่อวานเราก็ทำไว้นะครับ ยังไม่สำเร็จวันนี้ก็จะมากระทำต่อเพื่อให้มีความคืบหน้านะครับ ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ใกล้เคียงแล้วสำหรับนาค1ตัวนะครับ จาก8ตัวนะครับทุกท่านครับ ครับมาตอนเย็นมาตอนบ่ายตอนค่ำก็จะมาชมกันนะครับ หลังจากที่ทำสำเร็จในบางส่วนนะครับ ว่าจะมีความโดดเด่นสวยงามยังไงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นผลงานที่กระทำมาหลายวันนะครับ 2-3 อาทิตย์กว่าที่จะเสร็จนะครับ ก็จะเป็นสังวาลนะครับ ตรงช่วงคอก็ไม่เสร็จดีนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำปีกนะครับ วันหลังก็จะมีปีกขึ้นมาอีกครับ ตรงนี้ครับก็ยังต้องแกะพิมพ์ต่อนะครับ ยังไม่ได้แกะซึ่งก็จะใช้เวลาในวันหลังนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีปีกขึ้นมานะครับ เป็นปีกขึ้นมา ก็จะมีความสวยงามขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แต่เราก็ทำสร้อยสังวาลเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาชมว่าความที่จะโค้งความงอมันจะไปทางไหนนะครับ ครับตรงช่วงอกช่วงกลางเราก็จะทำเป็นสังวาลนะครับ ตรงรูๆก็จะเอาลูกแก้วนะครับ ใส่ตรงนี้ก็จะแกะซึ่งก็แกะยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดกับพื้น ก็ต้องใช้เวลานะครับ ข้างในก็เป็นการแกะมือครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ชมให้สวยนะครับทุกท่านครับ ก็จะเลื้อยอ้อมเสาครับ ส่วนช่วงหางเราก็จะใส่สร้อยสังวาลอีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็น3ช่วง ซึ่งก็จะมีความสวยงามครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งจะสร้างรูปร่างขึ้นมาในวันนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจจะต้องมาทำลายอีกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ มองยังไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าเป็นปูนที่ยังไม่ทาสีก็จะมีขาวมีดำนะครับ ลักษณะหางก็จะโอบอ้อมไปในเสาทีเดียวครับเลื้อยกลมเข้าไปในเสานะครับ เสาซึ่งก็เป็นเสาที่เขาทาสีแล้วนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่จะใส่พญานาคลงไปครับ ครับนี่ก็จะโอบเสามานะครับทำยากนะครับ เพราะว่ามันต้องค่อยงัดขึ้นมาในเสา ในความผิวมันต้องมีความพอดีครับ ความพอดีที่จะ เป็นลำตัวที่จะเรียวลงมานะครับ เพราะว่ามัน จะใหญ่ก็ไม่ได้เล็กก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องมีความสมดุลพอดีกันกับเสาครับ นี่ครับอกก็อยู่ช่วงท้องก็อยู่อีกช่วงหนึ่ง ส่วนสันก็อยู่อีกช่วงหนึ่งครับ ครับมันก็ผิวลงไปนะครับ เป็นการผิวลงไปที่แท่นนะครับ ที่เขาเรียกเป็นคานนะครับ คานตัวนี้ก็ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็ทำลูกระแนงไว้นะครับ ใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ ลูกระแนงที่ทำแต่ว่า มาช่วงนี้ก็จะมาทำพญานาคอีกนะครับ ครับเป็นการที่จะโอบเสาขึ้นมาก็เป็น ทำยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็ต้องหลืบลึกเข้าไปในเสาก็เป็นการใส่ปูนยากนะครับ ครับสร้อยสังวานอีกฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จมอง ไปข้างหน้านะครับ ผิวไปข้างหน้าก็จะโค้งลงไปนะครับ เรียบไปกับบันไดครับ บันไดซึ่งก็ลดหลั่นลงไปนะครับ เป็นบันได3ชั้น มีความต่ำลงไปนะครับ ก็อาจจะมอง กันนะครับว่าเป็นในรูปแบบใดครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังต้องมีปีกใส่อีกครับ ก็จะเป็นนึก ก็ยังไม่ทาสีนะครับ มองไปก็จะเป็นปูนนะครับ เป็นปูนก็จะไม่ค่อยชัด เท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมองดูว่า เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปนะครับ เลื้อยโอบเสาขึ้นไป เพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะไปทางอื่นได้นะครับ ก็ต้องเข้าเสาอย่างเดียวครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากครับ เพราะการที่จะปั้นเข้าเสา ครับ นี่ก็เป็น ระเบียงนะครับ ระเบียงซึ่งก็ลูกฟักก็ทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ ทำเองนะครับสำหรับการวางเสาวางบันไดครับ เป็นการออกแบบที่ยากนะครับ พูดถึงก็เป็นเรื่องที่ยากกว่าที่จะลงตัวได้ก็จะใช้ความเหนื่อยนะครับเหนื่อย ครับฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฝั่งนี้ก็เพิ่งจะทำเมื่อวันก่อนก็ทำหน้าอกนะครับ หน้าอกกับปีกก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็อาจจะทำในวันหลังต่อไปครับ ซึ่งก็เราก็ทำหน้าอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็คงยังเหลือที่จะต้อง ทำให้คล้ายกันนะครับ แต่ว่าจะให้เหมือนกันก็คงจะได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทำด้วยจินตนาการด้วยมือนะครับ คางก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ยังเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะก็จะเป็นองค์ประกอบต่อไปนะครับ สิ่งที่ยากก็คือ การที่จะเข้าไปเหยียบคานแล้วก็ขึ้นไปวนบนเสานี่นะครับ เป็นเรื่องที่ยากครับก็ต้องก้มทำนะครับ ก้มทำก้มบ้างเงยบ้างนะครับ ปวดหลังปวดเอวนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวมันก็เลยไม่ได้เร็วนะครับ ครับนี่รูปแบบที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบที่จะ โอบเสาขึ้นนะครับ มองไปเหมือนเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าก็ทำด้วยความยากลำบากครับ แต่ว่าตัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ ตัว2ก็มีตัวอย่างอาจจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็เราก็ไม่ได้ทำทุกวันทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะอาจจะมีสิ่งอื่นที่ต้องมาทำด้วยนะครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางบันไดก็จะมีนาคอยู่4ตัวนะครับ เพราะมีชาวบ้านถามว่าทำไมไม่ให้อาหารนาคบ้างนะครับ เพราะว่ามันผอม ตัวมันเล็กครับ ตัวเล็กหัวใหญ่นะครับ ก็สืบเนื่องจากว่าคนที่ตั้งให้เขาไม่กล้าที่จะให้นะครับ ให้ปูนมาก เนื่องจากว่ากลัวจะต้องไปเจียอีกเขาก็เลยปั้นเป็นโครงขึ้นมาเฉยๆนะครับทำเล็กๆก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ใช้เวลาอีกนะครับ คงจะนานนะครับ ทุกท่านครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นปีใหม่ยังเหลือข้างหน้าข้างหลังเป็นนาคอีก4ตัวนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมการทำนาคนะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปนะครับ ทุกท่านครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากครับ